กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านพบเพาะกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เฮาก็มา สุพนคือสิยาย่านโรคโควิดเลยเนาะ <laughs> เมื่อนี้เฮาก็มาเฮือนยายพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เที่ยวลุกเที่ยวตื่นอยู่เบิดคืนพี่น้องกินน้ำส่วนหลายไหนกินแต่น้ำป้าว่ากินแต่น้ำอยู่เบิดคืน แต่แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะบ่ได้มานอนเนาะพี่น้อง ให้แต่พ่อน้องแก้มบุ๋มมาเนาะ กินน้ำเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี่ว่าซะ เที่ยวกินแต่น้ำ ยายคือนอนสั้นหัวเข่านั่นยายเอาลงนะแม่ บ่ปวดบ่ขานะ เอาลง หัวเข่านะเอาลง สั้นอยู่เบิดคืนมันก็บ่อุ่นแล้ว นอนสั้นหัวเข่าเบิดคืนบ่อุ่นแล้วแนวนี้
ใคร
เฮานี่
ใครอยู่ใส่
สั้นหัวเข่านี่
ใครจะใส่
นี่หัวเข่าตั้งของหมกอยู่นี่ เอาลงนะแม่
โอ้ยรถคือตายสั่งวิศวกรซาเบ้าสิให้
ว่าอลีติ
คือน้องจับขาใส่
อ้าวออกหน้าแต่คืนนี่บ่ได้มาบ่
ฮะ
ออกหน้าแต่คืนนี่บ่ได้มาบ่
โอ้โห มันปุ๊บแล้ว
บ่ได้ปบบ่ได้ปบมันเสียหัวเตามันรู้ไปแล้ว
ฮะ
มันเสียหัวเตามันรู้แล้ว
เสียหัวหลัง
เตารู้ <laughs> เตาเป็นไฟไปแล้ว มีแต่อ่อนซาเอาน้ำให้กิน ว่าเจ้าลูกเอาน้ำให้กินจะเกลือ
ซึกเถื่อ
ฮะ สี่ห้าเทื่อ โอ้ยโตก็ไปนอนไกลมานอนใกล้ๆกับบ่ สี่ห้าเทื่อพี่น้องเอ้ย ใครก็บ่มานอนเลยเด้มานอนเด้อมาแรงเด้อ
บอกสมมุติก่อน
ไปใส่
เขาเอาให้กินเถื่อหนึ่ง
ละนอน ลูกชายกกบ่ฮู้มือบ่
รักตาเลื่อนหลุด
ฮะ
รักตาเลื่อนหลุด นี่รักถึกโลถึก
เออ รับตาไป
รักกันเลย
อืม ตาอยากนอน
แล้วกินเกลี้ยกันโลเหรอ
ว่าคนเจ็บคนโซ่เห็นเนาะ
ทีนี้มันมีแห้งกันละ
อืม คิดว่าพอน้องแก้มบุ๋มมา ทำบ่ได้มาซ้ำบ่ บ่ได้มาซ้ำบ่ยาย เจ้าละว่าลูกเจ้าปบเลยบัดนี้
อ่ะ
ว่าลูกชายปบเลย
อ่ะ
<laughs> แต่อยากหัว สงสัยเขาหนาวแล้วเขานอนหน้าเลยเมื่อคืนนี่นะ เขาไปใส่เบ็ดปลาคอให้เจ้าหันแล้ว เจ้าว่าเจ้าอยากกินปลาคอใหญ่
เออ
เขาหนาวเลยยันเขาบ่มา เออ ไปกับลุงเดชคืนนี่เด้ สงสัยหนาวเลยยันบ่มาซ้ำ เจ้าว่าเจ้าอยากกินโตสำคาหันเด้ <laughs> โอ้โห
จะคิดก็ยักก็ใส่
อีกิ๊ก อีกิ๊กมานอนหากะตื่น
ใช่
อยู่เฮือน
คนเดียว
เออ วานนี่มันก็นอนวานนี่นะ กินน้ำอีกบ่ กินข้าวหลายอยู่ว่ายาย กินหลายๆคันอยากได้เหือได้แห้งนั่น เฮาน่ะบ่จักอายุเจ้าน่ะจักปีนะเฮาน่ะบ่จักเฮางงเดี๋ยวนี้
เขาให้คน60ตายบ่
คันฮอด56นั่น บ่ยัง
บ่รักเฮ็ดอะไรก็ดี
เออ อันนี้จักปีแหละนี่
อันนี้รักให้หมดลูกหลานคู่บ่คนบ่รู้จัก
บ่ฮู้จักอายุเนาะ
หักอีซองแล้วเกิดก่อน
เออยายดังเจ้าคือมีเลือดออกมาวะ
รายแล้วแต่อีซองเกิดก่อนลูกก่อนวาดก่อนเมือง
เออ เป็นอะไรปู่เป่านะแล้วมาเป่าจากเถื่อเลย
บ่ได้ ว่าติบ่ได้ว่า
เพิ่นกำลังเว้าแจ้งเนี่ยได้ปะลุงเอ้ยเพิ่นเฮาบ่ได้ชวนเพิ่นลมนะเพิ่นลมเองเลย
ฮะ ฮะ
ว่าเฮากำลังเว้าว่าเจ้าน่ะเว้าแจ้งแน่ เนาะ เว้าอยากแจ้งแจ้งแน่แล้วก็ปากก็เบิ่งเบิ่งเฮาสิลำเบิ่ง ก็ยังอยากบิดอยู่หน่อยหนึง เพราะว่าเส้นเอ็นเด้แม่มันเจาะมันจ่องมันดึงเนาะ ก็บิดอยู่
โอ้
เออ
คันฮอดยานจะแม่น
อืม
เศร้าล่ะชื่อลูก
<coughs> อืม
คันฮอดยานแล้วเศร้าสิฟู
อืม
เฮ็ดผ่านว่าได้เนาะ
อืม ไผก็มีบั้นเจ็บบั้นโซ่คือกันหั้นแหล้ว ว่าพื้นเจ็บโซ่ไผก็เจ็บโซ่คือกันหว่า
เออ
แต่แม่ใหญ่จืดนั่นเราก็ยัง จนว่าเขาแต่งห่อเขาไปกินทานนำได้แม่ใหญ่จืดน่ะ
ขึ้นเฮือนเลยนะ
เออ ลำบ่อนๆนะก็ได้
ไปทำกิ๊กก็ได้
เออ จนเขาสาว่าตายได้อันนั้นนะ
ไอ้ยกก็อยู่ที่จนเขาชอบสื่อชอบแฟ
<coughs> เออ เออขนาดเลยให้กินข้าวดูๆกินยาให้เป็นเวลา ก็เศร้าแล้วก็ให้เขาเจ้าเป่านำ ในลักษณะ ก็ต้องกินดุๆหั่นแหละยาย
ไว้ก็ไว้พูดคนอยู่ได้นอน
เจ้า ฮะ
คนนอน
บ่ได้ปวดปานใดบ่ เออเขตเขาเป่าเนี่ยบ่ได้ปวด ตอนบ่ทันได้เป่าน่ะเอาฮ้อนวุ่นๆบ่แม่ เออ ถือกับหมอเป่าก็บ่จักพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้เพิ่นส่องเพิ่นเซาหั่นแหละเนาะ เพิ่นส่องเพิ่นเซาไวๆลูกหลานก็เริ่มใหญ่แล้วหาเขียดหากบ <coughs> หัวหน้าเด็กน้อยเลยแหละคันยายเซานี่ เด็กน้อยติดแล้วนะ
ไว้เห็นอยากเลย
ติดแท้ติดว่าอีหลีได้เด็กน้อยนะ เด็กน้อยติดอีหลีได้บ่เฮ้ยปลาคอนะ
ให้ว่าอีว่าผู้เรียกกัน
เจ้าอยากกินแบบไรอยากกินปิ้งบ่ ได้จากโตได้โตหนึ่งหรือสอง
สองตัว
แล้วอยากป่นกินกับอันหนึ่งอันมักเสเวอร์ บ่มีแนวกิน
ไม่
หืม
ว่าสีกับอะไร
ป่นแล้วต้มตัวน้อยนะป่นให้แล้วนะ
เออ
ป่นบ่
เอ้ย
เอาเมื่อเฮือนพูนถือเมื่อเฮือนพูนปลา
เออ
เอ้ยเอ้ย
นั่น
ฮะ
วันนี้อยู่ใส่
สิเฮ็ดดอกข้าวสุกแล้วแล้วหาก็สินึ่งข้าวอันนี้นะ
อยู่นะ
ไปลี่อยู่ไส <laughs> เราว่าเจ้าน่ะปบลาวเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ชอบเด็กสไตล์ ไม่ชื่อพูดเล่น จะเป็นเลย
ใครนอนอยู่หันนะ
เราว่าเจ้าน่ะปบเราเอาเอิกนอน มีแต่อ่อนซาลูก7-8เถื่อลุงสมลูกเถื่อหนึ่งเมื่อคืน
ไม่ชอบ โอ้ลูกหลานเชื่ออยู่ว่าคนนี้ว่ารักกัน
บ่ หากตาเรารับ
อันตราย
เราหาย เออ
วันบอกว่ามันต้อง จับคนรุ่นออก
เออ เรารับได้นะแบบว่าเราให้กินแล้วเรารับใน
จับคนรุ่นออก
เราให้กินแล้วตาเราบ่ได้มื่นเนี่ยจักทางใดเห็นทางใดน่ะเด้เราหายลูกหลายเถื่อแล้ว <coughs> ปลาน่ะเจ้าอยากกินแบบใดยายกินป่นบ่
ว่าก็พูด
เออป่นแล้วก็เอาอันใส่ข้าวน้อยหนึ่งสดเนาะ
เออ
เออเอามาเฮือนพุ่นเฮ้ย แล้วหากันหนึ่งข้าว
แล้วหาแต่หนึ่งข่าวบ่
เออ อยู่เฮือนน่ะสุกแล้ว
มาเมื่อเหตุแล้วไว้
เออแป๊บหนึ่ง เอา
เราอยากป่นก็ป่นแล้ว
เออ
ว่านี่ว่าจะปิ้งว่า
ว่านี่อยากปิ้งมื้อนี้อยากป่นอีเลย
ยาเราอยากตัวได้ก็เห็นให้รถ
วางเอาไหม
เราจะมากิน
อยากป่นแล้วก็
ออกไปเลย
เอาใส่ข้าวสดกินนะแม่จังมีแห้งเนาะ
เดี๋ยวกำลังจะต้มข้าวให้พอดี
เขาก็เลยโอ้ยเลย
บ่ได้ใส่เป็นบ่ได้ใส่ปลาแดก ใส่แต่เกลือหน่อยหนึ่ง
ใส่โรตีให้เรานำ
บ่เราบ่กิน
ใส่โอ้เราบ่ฮู้ดอกถ้านั้นมันสีขาว
เมื่อยบ่
มะขามหั่นแหละ
กินน้ำลายเพิ่มบ่จ้า เมื่อคืนนี่ก็ดี
<laughs> เราว่าลูกชายหลาเราปบเรา
สีนะ
เราว่าเจ้ามีแต่หาย
ให้ยังก็ปลุกตื่นมากอะเอากินน้ำก่อนน้ำไปกินเพื่อให้
อยากดัง
หายบ่
กี้ก็
ซื่อ
บ่ฮู้ก็ลูกลกมาแล้ว
เจ้าน่ะบ่ฮู้มือหลุดลงกับปานนั้นแบบตาน่ะรับแล้วเอาน้ำน่ะมาให้กินเพิ่นว่าแล้วก็สะแลงน่ะหลุดลงเพิ่นว่า
ฮะ ไม่ชั่วโมงหนึ่งสองเทื่อห้องบ่ได้นอน
ๆคือว่าเสียงมันอ้าวนำให้กิน
เอิกลูกรอบแรก
ต้องเปลี่ยนยามกันโลดนะนี่เนาะต้องผู้หนึ่งนอนฮอด12โมงแล้วผู้หนึ่งนับไปฮอด12โมงหั่นนะ
เออ เออ เฮ็ดดีๆในพี่ยายปากเขามาเฮ็ดปากบิด
ต้องบ่
โอ้มันไม่โดนหรอกอะ
เราหนาวเราหนาว
ฮะ
เราหนาว
มันเอ้ยหรอกอะ
หนาวผัดเราผ้าห่มเราบ่
เอาเอิก
ผมสี่พื้นผืนนะก็ดึงออก
ชื่อเลย
เออเอาเอิกก็แล้วห่อแล้วนาวแล้วลูก
อืม
ให้เรานอนก่อนจังนั้นเฮาสิแม่น
ยายน่ะบ่หนาวเบิดคืนน่ะ อืมเจ้าหนาวบ่แม่เมื่อคืนนี่ ฮะ
เราเคย
หนาวบ่
ฮะ
บรรยากาศมันเย็นหนาวบ่เมื่อคืน อืม อืมอืม หนาวก็นอนลินอน ลินอนอดสานอนนั่นแหละ เนาะ จักเสร็จแนวใดละยายเอ้ยอยากให้เจ้าสวงเจ้าเศร้าหั่นแหละไผก็ได้คุ้มให้กินยมกินยาเขาก็แพงเขาก็อยากให้เศร้า ว่าเที่ยวแต่คุ้มกินข้าวเที่ยวแต่คุ้มกินยาเพราะว่า อยากให้เจ้าน่ะเศร้า ให้เจ้าลูกหันมังมัง แข้งขาได้บ่ได้ปวดบ่ เขาว่าคันนอนคันนั้นไปบ่ได้นะต้องบีบดูๆเขาให้บีบให้คั้นยันเส้นตาย ยันเส้นขาแข็งนี่ตาย <coughs> พี่น้องคลิปนี้ก็จะดำลาพาจากไปแล้วพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มในเด้
ป้า มันสุขขันหาย
อ ป้าลุงเอ้ยฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปสบายดี